ฮัลโหลโยเย่สวัสดีครับ What's up guys โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ Roblox เนาะ เป็น Defense Tower เนาะก็คือ Roblox ใน map Anime Vanguard นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนลงหอคอยเนาะหรือว่า Worldline นั่นอัปเดตล่าสุดเนาะก็คือปัจจุบันมันเป็นอัปเดต สี่จุดศูนย์ แล้วแต่ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปดองเนาะก็คือวิธีการหา เอส เด ของเรานั่นเองก็คือตัวนี้ ก็คือ เอส เด ใน หอคอยปัจจุบันอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ยากเนาะ ก็คือผมจะมาแนะนำวิธีการลงชั้นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง ถึงชั้นที่ห้าสิบเนาะ แต่ว่าผมจะมาลงชั้นที่สี่สิบเก้า อ่าแล้วก็ ชั้นห้าสิบเนาะ โอเค เราไปดูกันเลย ก็คือหลักๆเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวที่ลงเนาะก็คือจะมีจูเลียส อ่าจูเลียสหนึ่งตัวเนาะ สำคัญเลยก็คือจูเลียสแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคนดูทางบ้านไม่มี buff โบนาดอะ ไม่ไม่ใช้ตัวอื่นที่มี buff โบนาดก็ได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่มีจูเลียสโมนาดก็ใช้เป็นกิลกาเมสเนาะก็คือผมจะใช้จูเลียส แล้วก็กิลกาเมส อ่ากิลกาเมสเนี่ยก็สำคัญเนาะมัน มันช่วยในการละลายเกาะได้เนาะก็คือ มันตีหลายฮิตไงกิลกาเมสอ่าแล้วก็โทจิเนาะ โทจิในอัปเดตปัจจุบันมันหาไม่ได้แล้วมันหาไม่ได้ตั้งแต่อัปเดต สามจุดห้า แล้วเนาะ ก็คือมันหาไม่ได้แล้ว ปัจจุบันก็หาไม่ได้แล้วต้องรอต้องรอ trade เนาะ อ่าต้องรอ train กัน ต้องรอ train กันแล้วก็ฮารุกะลินอันนี้ผมใส่เป็น skin เนาะ ฮารุกะลินปัจจุบันมันมีมันมีตัว ตัวบีดเนาะก็คือ ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรอ่ะมันเป็นเป็นมันเป็นตัว buff damage อ่ะ อ่าแล้วก็ผมจะใช้เป็นตัวเงินสองตัวเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ผมลงยังไงผมวางตัวแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยก็คือหลักๆเลยอ่ะควรเซตตัวประมาณนี้เนาะอ่าเพราะว่า ชั้นที่สี่สิบเก้าอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันเลยโอเค โอเคตอนนี้ก็เราก็อยู่ใน Worldline เนาะชั้นที่สี่สิบเก้าอ่าเพราะว่าชั้นที่สิบเก้า มันจะยากกว่าชั้นที่ห้าสิบเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการลงชั้นที่สี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบเนาะ อ่าแล้วก็มันจะรู้สึกว่ามันจะมีชั้น ที่สิบหกกับสามสิบแปดเนาะก็คือมันต้องเอาตัวธาตุ Unbound ลงเนาะก็คือมันต้องตีรูปปั้นเนาะแล้วมันจำกัดว่า ต้องเอาตัวธาตุ Unbound ก็คือผมแนะนำให้ ให้ใช้ตัวเป็นตัวโทจิอ่าโทจิมันก็เป็น Unbound เนาะแล้วก็เป็นตัว เลนเซอร์เนาะอ่าตัวเลนเซอร์ เลนเซอร์มันก็เป็น Unbound เนาะอ่าก็คือใช้โทจิ แล้วก็ใช้เลนเซอร์ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนดูทางบ้านมีอลูคาร์ดก็ใช้อลูคาร์ด ได้ด้วยเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงชั้นที่สี่สิบเก้าก่อนเลย ก็คืออันดับแรกผมจะใช้ ผมจะวางตัวเงินก่อนเนาะก็คือเป็นตัวสปินวากอนจากเรื่องอนิเมะเรื่องโจโจ้เนาะแล้วก็ ทาคาดูล่าอ่าก็คือผมจะวางตัวเงินก่อน สี่ตัวเนาะก็คือสปินวากอนวางได้สามตัวแล้วก็ทาคาดูล่าวางได้หนึ่งตัว แล้วผมก็จะวางเป็นตัวฮารุกะลินก่อน เพราะว่าฮารุกะลินนะเราต้องรีบวางเนาะเพราะว่ามันจะ stack damage ให้เพื่อนเนาะคือมันจะบวก damage ให้เพื่อน wave ละ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือมันจะสามารถ บวก damage ให้ตัว ตัว damage แล้วก็คือจะบวก damage ให้จูเลียสมากสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือ ก็คือมันจะ stack มันจะบวก มันจะบวก สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ wave ก็คือหก wave อะไรประมาณเนี้ยอ่าโอเค แล้วผมก็จะวางเป็นตัวจูเลียสเพราะว่าจูเลียสผมมี buff โบนัสใช่ไหมผมก็จะวางจูเลียสไว้ตรงนี้อ่าแล้วผมก็จะไป สลับอัพอัพอัพตัวเงินเนาะก็คือจะอัพ เป็นตัวสปินวากอน อ่าแล้วก็ให้เราให้เราดูว่า monster มันจะหลุดหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดว่า monster ไม่หลุดเราก็เราอัพตัวเงินไปเรื่อยๆเลยแล้วผมก็จะวางเป็นตัวโทจิช่วยเนาะเพราะว่า โทจิมันมี passive เนาะคือ passive มันจะสามารถ ตัดโล่เนาะคือ มันจะไม่สนโล่อะคือมันจะตีเข้าเลยอะถ้าเกิดว่า monster หรือว่าบอสมีโล่อะมันจะตีแตกเลยเนาะ ก็คือมันเป็น passive ของโทจิคือมันดีมากๆอ่ามันเป็น passive ติดตัวเนาะ โอเค แล้วผมก็จะมาวางเป็นเซเบอร์ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอไป <laughs> ผมไม่ได้เอาเซเบอร์เข้ามาผมจะวางโทจิกับฮารุกะลินตรงนี้อ่าเพื่อช่วยตัดโล่เนาะ โอเคแล้วผมก็จะไปอัพตัวเงิน ก็คือผมจะสลับอัพตัวเงิน ให้ตันเลยเนาะ อ่า ก็คือตัวเงินสปินวากอนอะ มันตันที่เลเวลสี่ใช่ไหมเราก็อัพให้มันตันเลยแล้วผมก็จะมาวางเป็นตัว กิลกาเมสอ่ากิลกาเมสก็เราไปวางไว้ท้ายๆเนาะ เพื่อ เพื่ออะไรเพื่อแบบว่า last monster ที่มันหลุดไปอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าจูเลียสหรือว่าโทจิเราอ่ะมันทำ damage ไม่พอเนาะก็คือหมายถึงว่า damage มันแรงไม่พออ่าแล้วผมก็จะวางเป็นกิลกาเมสแล้วก็โทจิอีกตัวหนึ่งเพราะว่า โทจิมันวางได้สามตัวเนาะ อ่าโทจิมันวางได้สามตัวผมก็จะวาง ไว้ท้ายกลางแล้วก็ข้างหน้าเนาะ โอเค แล้วผมก็จะอัพเป็นตัว ทาคาโดล่าเนาะทาคาโดล่าผมจะอัพแค่เลเวลสี่เนาะเพราะว่า เพราะว่ามัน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 จะถึง wave ที่สิบเอ็ดแล้ว wave ที่สิบเอ็ดอะผมก็จะมาอัพตัวจูเลียสแล้ว อ่าผมก็จะมาเริ่มเริ่มอัพตัวจูเลียสแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวตังค์มันจะไม่พอเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าบอส บอส Worldline ชั้นที่ สี่สิบเก้า อ่ะอ่ามันจะเป็นซาซูริก็คือมันจะมี ถ้าเกิดว่ามันก็จะตายอ่ะมันจะเป็นอมตะเนาะ อ่าพอมันเป็นอมตะแล้วมันก็จะเสกลูกน้องมันออกมาก็คือเป็น monster ออกออกมาแล้วเรา เราจะตีมันไม่ตายไงเพราะว่ามันมันเสกลูกน้องมันออกมาแล้วมันจะเป็นอมตะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าผมเล่นแบบไหนเล่นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็ wave ที่สิบสามแล้ว โอเค ก็คือผมจะอัพเป็นจูเลียสเนาะ อัพให้ตันเลย อ่าจูเลียสอัพให้ตันเลย ก็คือผมมองว่า โทจิมันสำคัญนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีโทจิมันจะเล่นด่านนี้ยาก ก็คือมันมันยากเลยแหละเพราะว่า โทจิมันมันมันสามารถ ตัดโล่ monster ได้เนาะ แต่ว่ามันมันจะโจมตีช้านิดนึงอ่ะผมมองว่ามันมันจะโจมตีช้านิดนึงเนาะ อ่าพอถึง wave ที่สิบห้าแล้วอ่ะ ผมก็จะเริ่มขายตัวตัวเงินเราก็คือทาคาเอ้ยไม่ใช่สปินมาคอนขออภัย ผมก็จะเริ่มขายแล้วผมก็จะมาอัพ จูเลียสให้ตันเนาะ อ่า ตอนนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าบอสมันมันจะเริ่มออกมาแล้วอ่ะ ให้ถ้าเกิดว่าบอสอ่ะมันเดินมาถึงตรงเนี้ย ตรงจูเลียสอ่ะให้ปรับเป็นให้ปรับจูเลียสอ่ะเป็นเป็นให้มันตีบอสเนาะ ก็คือ ปรับให้มันตีบอสไม่ต้องไปสนใจลูกน้องแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาคอยดูว่า มันจะเสกลูกน้องออกมาตอนไหนอ่ะแล้วเราค่อยไปวางตัว กิลกาเมสหรือว่าโทจิเพิ่ม อีกทีนึง โอเค อ่ะตังเหลือเราก็จะอัพโทจิ ให้ damage มันแรงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ มันค่อนข้างที่จะเล่นยากเพราะว่า เงินเรามันมีจำกัดเนาะเพราะว่ามันมันแค่สิบห้า wave เองอะ Worldline อะมันมันไม่ใช่ยี่สิบ wave ไงถ้าเกิดยี่สิบ wave อะเราก็จะสามารถวางตัว ได้หลายตัว ไม่ใช่ดิไม่ใช่หลายตัวก็คือเราจะสามารถ อัพ ให้ตัวฮีโร่เรามันตันได้แล้ว damage มันจะแรงเนาะ แต่ว่าสิบห้า wave อะตังเรามันจะไม่พอ ก็คือเราเล่นได้แค่บางตัวไง แต่ว่าด่านด่านเนี้ยหมายถึงว่าชั้นที่สี่สิบเก้าอ่ะ มันยากตรงที่ว่าซาโซริอ่ะมันจะ เป็นอมตะแล้วมันก็จะสแปมลูกน้องมันออกมาเนาะเนี่ยเห็นไหมมันเดินมาแล้ว อ่าในอนิเมะมันชื่อซาโซริเนาะ โอเคตัวนี้มันชื่อซาโซริ โอเค โอเค มันจะช้านิดนึงเนาะ เพราะว่าเราเล่นกลางๆเนาะ ก็คือตอนนี้มันเว็บที่สิบห้าตั้งนานแล้ว แต่ว่า กว่าตัวบอสอะมันจะเดินมาถึงตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะวางเห็นปะ ถ้าเกิดว่าเราไม่วางโทจิไว้ตรงนั้นอะ มันจะบอสเลือดบอสอะมันจะแบบ มันจะเหลือเยอะกว่านี้ก็คือ สังเกตนะเดี๋ยว ซาโซริมันจะเป็นอมตะอ่า พอเลือดมันใกล้จะหมดอ่ะมันจะเป็นอมตะแล้วเราจะตีมันไม่เข้าเราต้องรอให้ตัว เกาะมันหมดก่อนเนาะไม่ถึงว่า skill อมตะของซาโซริอ่ะ อ่ะก็คือมันมันไม่เชิงว่าเป็นอมตะมันก็คือแบบมันเป็นอีกร่างหนึ่งอ่ะ อ่าเห็นปะ เลือดมันจะเต็มหลอดอีกทีหนึ่งแล้วเราจะตีไม่เข้าพักหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็จะสแปมลูกน้อง มันจะสแปมลูกน้องออกมาด้วย อ่ะเห็นปะมันจะสแปมลูกน้องมันออกมาก็คือเราต้องรีบปรับตัวจูเลียสอ่ะ ให้เป็นให้มันตีบอสเนาะอ่าแล้วก็ ตัวอื่นก็ให้ให้มันตีลูกน้องไปอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันค่อนข้างที่จะยากอ่ะ เห็นปะขนาดผมมีโมนาดอ่ะผมยัง เลือดมันยังปิ่มๆเลยอ่ะเดี๋ยวคอยดูว่าผมสามารถจบมันได้ไหมเห็นปะ มันเป็นอมตะเห็นว่าตีไม่เข้าเห็นว่ามันจะมีโล่เห็นปะเมื่อกี้เนี้ย ก็คือมันจะ มันจะมันจะเปลี่ยนเป็นร่างนี้อ่าเป็นร่างนี้แล้วก็จะเป็นอมตะด้วย เนี่ยดูดิแล้วมันก็จะสแปมลูกน้องเห็นปะเมื่อกี้ ลูกน้องมันเลยโผล่ตรงนู้นเลยเห็นปะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะวางเป็นตัว กิกาเมตรอ่ากิลกาเมส อ่าโอเคเห็นไหมเราจบแล้ว เห็นปะ ถ้าเกิดว่าวางตัวแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ามีตัวคล้ายๆผมมาหรือว่าเซตเดียวเหมือนผมเลยอะให้เล่นประมาณนี้เนาะอ่ะก็คือมันมันมันจะผ่านง่ายง่ายอยู่แต่ว่าเราเราต้องวางตัวให้เป็น อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ห้าสิบเลย เดี๋ยวชั้นที่ห้าสิบอ่ะผมจะขออนุญาต ผมจะขออนุญาตกอคลิปนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรชั้นที่ห้าสิบอ่ะมันง่ายอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าผมเล่นแบบไหนเนาะโอเค จบชั้นที่ห้าสิบแล้วอ่ะเราจะได้ประตูมาเนาะ ก็คือเป็นประตู ไอ้ Frozen Domain เนาะ อ่า Frozen Domain ก็คือมันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอ่ามันจะ drop เอส ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของ Evo ของที่ใช้ในการ Evo เอส ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเลยเพราะว่ามันไม่ยาก เดี๋ยวผมจะขออนุญาต กอคลิปแล้วก็ตัดตัดจบเลยดีกว่าเพราะว่ามันมันไม่ยาก มันเป็นแค่ตัว tier ห้า stage ที่ห้า อะไรประมาณนี้เอง act ที่สี่เนาะมันก็คือมันมันไม่ยากเราสามารถเล่นจบได้ง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตกอคลิปตัดจบแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่า ผมจะได้ เอส ดี จริงหรือเปล่าเห็นปะมัน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าโอเค โอเค แล้วก็จบลงแล้วเนาะ อ่ะ เห็นไหม เราได้ตัว Evo อ่ะ แล้วนี่ไง ตัว เอส เด โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิว เอส เด ที่มี buff Monarch เนาะ อ่า ว่ามันจะเก่งขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย เป็นตัวที่น่าหามาไว้ในดีไหมอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่ามันจะเป็นกัปตัน กัปตันธาตุเพชชั่นกับธาตุ water ด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวโอเค เจอกันคลิปหน้า